สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงสุดเศร้าสูญเสียคนที่รักเผยภาพน้องพราวเฝ้าอาลัยทุกวันปลอบแม่หญิง นราวัลย์ภรรยาลิฟท์ สุพจน์โพสต์เศร้าสูญเสียพี่ชายว่าเขาจัดดอกไม้ให้ตัวเองอย่างแน่นเลยนะจะได้สดชื่นรู้ว่าตัวเองชอบสีแดงแต่เขาว่ามันร้อนแรงไปหน่อยตามใจน้องละกันเนอะพ่อเทวดาของเขาพร้อมเผยโมเมนต์น้องพราวลูกสาวที่มานั่งหน้างานศพทุกวันด้วยว่าคนนี้เขามานั่งเฝ้าลุงแหลมทุกวันเลยนะก่อนเผยภาพอาลัยส่งพี่ชายครั้งสุดท้ายพร้อมขอบคุณสามีที่ช่วยดูแลทุกอย่างและขอบคุณลูกสาวด้วยว่าส่งพี่แหลมกลับไปนอนสบายบนสวรรค์ตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณญาติญาติเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านอีกครั้งหลายท่านที่ช่วยเหลือใกล้ชิดตลอดงานซึ้งใจมากๆขอบคุณสามีที่ช่วยเหลือเป็นธุระให้ทุกอย่างดูแลทั้งเรื่องเอกสารการจัดงานช่วยอ่านคำไว้อาลัยเพราะเข้าใจว่าหญิงทำไม่ไหวขอบคุณลูกสาวคนเก่งคอยเป็นกำลังใจไม่ดื้อคอยเฝ้าอยู่ใกล้ๆตลอดเพราะกลัวหมามีจะร้องไห้ครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่หนักหนามากมายครั้งแรกสำหรับครอบครัวเราแต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีไม่มีอุปสรรคเพราะได้รับการช่วยเหลือจากทุกท่านด้วยนะคะเห็นไหมทุกคนรักพี่แหลมนะพ่อเทวดาของเขาท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาร่วมให้กำลังใจและร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ